ข้าจะพิสูจน์ให้รู้ว่ารักของข้านั้นบริสุทธิ์พอที่จะไม่ต้องมีสิ่งใดมาเปรียบเปรย
แม้ว่าเงาครุฑที่ปรากฏจะขับไล่เจ้าชายลู่ไปได้ แก้วคำสงสัยว่าทำไมพญาครุฑถึงไม่กลับมาปรากฏกายให้เธอเห็นอีกเลย หรือว่าสิ่งที่เธอได้รับเป็นเพียงบททดสอบ บ้านเรือนทองที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นพยานรักอันยิ่งใหญ่กลับกลายเป็นสิ่งเตือนใจถึงการจากไปของพญาครุฑแก้วคำมองไปยังหมู่บ้านที่อยู่เบื้องล่าง เขาเห็นภาพชาวบ้านใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เหมือนที่เขาเคยเป็น ความทรงจำในอดีตก็ไหลวนเข้ามาในหัวใจ แก้วคำจึงตัดสินใจทิ้งบ้านเรือนทองและสมบัติทั้งหมดไว้ เสียงฮือฮาของชาวบ้านดังก้องไปทั่วหุบเขา เมื่อพวกเขาเห็นหญิงสาวผู้มั่งคั่งเดินลงจากเนินเขาด้วยสองเท้าเปล่า เธอกลับไปยังบ้านไม้เก่าที่ทรุดโทรมของเธออย่างเงียบสงบ แก้วคำ เธอทิ้งความมั่งคั่งร่ำรวยไปเพื่ออะไรกัน ชาวบ้านคนหนึ่งร้องถามขึ้น แก้วคำหันมายิ้มแล้วพูดออกไปว่า
สุขของข้าไม่ได้อยู่ในทรัพย์สินอันล้ำค่า ข้าจะพิสูจน์ให้รู้ว่ารักของข้านั้นบริสุทธิ์พอที่จะไม่ต้องมีสิ่งใดมาเปรียบเปรย
เมื่อแก้วคำกลับมาถึงบ้านเก่า มันอยู่ในสภาพทรุดโทรมยิ่งกว่าที่เธอจำได้ คอกสัตว์ที่เคยใช้เลี้ยงไก่ ตอนนี้ถูกทิ้งร้าง บ่อน้ำเหือดแห้ง แต่เธอกลับไม่รู้สึกท้อแท้ พร้อมยอมรับความจริงว่าอาจจะไม่มีอะไรเหลือให้เธอกลับไปอีกแล้ว นอกจากความทรงจำและความเชื่อมั่นที่เธอมีในความรักของตัวเอง ค่ำคืนอันเงียบและเยือกเย็น ขณะที่แก้วคำจุดตะเกียงไฟในบ้านอันมืดมิด ลมเย็นๆพัดผ่านเข้ามาทางหน้าต่าง ขนนกสีทองที่อยู่ในมือของเธอก็เปล่งประกายอีกครั้ง เสียงที่คุ้นเคยดังแว่วเข้ามาในหูเธอ
ความรักคือสิ่งที่งดงาม เธอจงจำมั่นคงไว้ในใจตน แก้วคำ
แก้วคำรู้สึกว่าพญาครุฑอยู่ใกล้เธอเพียงแค่เอื้อมมือ แต่เธอจะสามารถรอดพ้นจากบททดสอบนี้ไปได้อย่างไร